55เลยไป
ดูเมนูกะเพรากากหมู
5 ถูกสุดในร้านเท่าไหร่ครับราคาถูกสุด 55
โอ้โห
ข้าวแกง1อย่าง30 2อย่าง40 3อย่าง50ครบหมดเลยนะ อร่อยอ่ะ แม่เอาอันนี้ถุงหนึ่งครับกลับบ้านแม่ขอชิมหน่อยนะฮะ
เอาเลยตักไปเลย
หนูอันนี้แนะนำเลยแล้วมันเป็น feel ที่ไม่เหมือนโจ๊กทั่วไปด้วย โจ๊กโบราณ29 บาท
มีนาคม
เฮ้ย
เข้ากองอยู่แล้ววะ
ข้าวกองอันนี้ สวัสดีครับมาจุ50 40 30กลับมาอีกแล้ววันนี้นะครับผมมาที่ โชคชัย4อันนี้ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแหล่งแบบของกินไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางวันเย็นหรือว่ากลางคืนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรกระเพาะอาหารในโซนคนแถวเลียบด่วนหลายคนคงสงสัยเหมือนผมว่าคำว่าโชคชัย4เนี่ยทำไมต้องโชคชัย4โชคชัย3ไม่ได้2ไม่ได้เราหาข้อมูลดีกว่า เฮ้ยแปลกมากคือเป็นชื่อของพลตำรวจเอก โชติชัยนรงค์เลยเป็นโชคชัยก่อนส่วนตัวเลข4เนี่ยคือเขาแบ่งถนนโชคชัยออกเป็น4ช่วงแล้วตรงนี้คือช่วงที่4ก็เลยเป็นโชคชัย4แต่ว่าเส้นอื่นอาจจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นลาดพร้าววังหินเสนาอะไรอย่างนั้นไป
เท้า
วันหนึ่งจะมีชื่อถนนเป็นเราไหมมันต้องทำคุณงามความดีไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีคุณงามความดีมีความเกี่ยวข้องกับการสร้าง
คุณงามความดี
อะไรสักอย่างหรือว่าแบบประวัติศาสตร์
อยากมีชื่อถนนน่ะ
มึงก็แค่ซื้อที่แล้วก็ยกให้หลวง
ตัด <laughs> เออว่ะอ่ะไปตอนนี้เรามาช่วงแบบประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แบบกำลังคนยังไม่เยอะมากแต่ว่าเราแบบเผื่อเวลาก่อนเราเดินหากัน
ถ้าเดี๋ยวคนจะเยอะมากช่วงเย็น
ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ใกล้บ้านผมไม่ไกลคือเป็นจุดหนึ่งที่ผมจะมาเลือกหาของกินเหมือนกันเวลานี้น่ากินมาก ก๋วยเตี๋ยวอะไรนี้อร่อยนะฮะเปิด10 โมงปิดตี 4หมูกรอบน่ากินมาก ชามเท่าไหร่ครับ55เลยไป
ดูเมนูกะเพรากากหมู
5ถูกสุดในร้านเท่าไหร่ครับราคาถูกสุด55
โอ้โห
ไหนตามมาดูกากหมูเขาหน่อยนะ อันนี้แบบส่วนใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะ แล้วก็มีกะเพรากากหมูดูมาดูหมูบะช่อเขาโหหมูเด้ง ขอดูหน่อยนะพี่ชาย โอ้ยเดี๋ยวกลับมากินดีกว่าพี่เขาเฮ้ยชิมได้เหรอฮะขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใครเคยกินร้านนี้บอกผมหน่อยคือมันน่ากินมากก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูอยู่ตรงข้ามกองปราบเลย อันนี้ต่ออีกก๋วยจับยวนอุบลกระดูกยักษ์เจ็ดป่าช้าคนกินตายคนคายรอดเอ้า นี่เขาเป็นโอ้ยอันนี้ก็น่ากินเฮ้ยเอาจริงร้านแถวเนี้ยพอมันเป็นแบบ red ocean อ่ะคือจะมีร้านอาหารติดกันเยอะเมนูคือสำคัญมากดูว่าทำเมนู แบบดูง่ายอ่ะแต่ว่านี่ถูกสุด1อย่าง60อันนี้ก็น่ากิน กินแล้วไม่อ้วนเพราะบ้วนทิ้งเอ้า เอ้ยชอบนะชอบนะ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณเฮ้ย สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณห่อละ20 บาทซื้อดูดีกว่าผมขอสั่งห่อหนึ่งได้ไหมฮะ เส้นอะไรแบบ signature ครับขายดีสุด
เส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็กอะฮะเส้นเล็กงั้นเอาเส้นหมี่ครับพูดเล่นพูดเล่นเอาเส้นเล็กเอาเส้นเล็กเอาเส้นเล็กมาดู20 บาทมาดูพี่เขาห่อเลยว่าแบบปริมาณเป็นยังไง20 บาทนะเฮ้ยคือทุกห่อให้4 ลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ โหมีกุ้งแห้งด้วยนะ เส้นเล็กแบบคลุกซีอิ๊วมาเลยอะไรนี่ร้านเดียวกันมาครับข้าวแกงข้าวแกงคือ มีเป็นตักไหมครับแม่อ๋อนี่ไงข้าวแกง1อย่าง30 2อย่าง40 3อย่าง50ครบหมดเลยนะก็คือเอาไหมอันนี้คอนเซ็ปต์กับรายการเราก็คือจบร้านเดียว
5 นาที
อุ้ยแต่ว่าร้านนี้นี่อย่างน้อยมี spare แล้วจะ30 40เรารอดหมดแต่ร้านนี้คือข้าวแกงเขาหลากหลายมาก โอ้มาดูนี่กะเพราหน่อไม้ป่ะหน่อไม้คั่วกลิ้งมาครับ ขอชิมขอชิม ยังไม่เอานะอันนี้ยังไม่เอานะเทปนี้เป็นช่วงพิเศษนะครับช่วงขอกินฟรี อุ้ยแม่ขอบคุณครับขอชิมหน่อยนะ
ครับ
ผมเห็นอันนี้แล้วน่ากินมากแกงคั่วกระดูกหมู อร่อยอ่ะ แม่เอาอันนี้ถุงนึงครับกลับบ้านอุ้ยผมชอบเอาอันนี้กลับบ้านครับจับฉ่ายขอชิมนิดนึงได้ไหมเอาชิม
ได้มา
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเลยแม่นิดเดียวขอแบบตัวผักตัวผักคือจริงๆผมเป็นคนชอบกินจับฉ่ายมาเมื่อก่อนอะมาชอบทำ อ้าวแม่เหมือนจะตักให้ตอนแรก แม่ขอชิมหน่อยนะฮะ
เอาเลยตักไปเลย เลย
ไม่ห้ามเลยใจดีจังเลย ใช่เลยแม่ผมเอาครับอันนี้เดี๋ยวขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยนะฮะ ชิมแค่นี้พอเกรงใจชิมเยอะละ ไม่ค่อยแซ่บแต่ว่าติดเปรี้ยวนะอ๋อข้าวแกงก็เผ็ดมากไม่ได้เนาะ อันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย อ้าวแล้วขาหมูนี่ก็นับเป็นหนึ่งอย่างเหรอครับ จริงเหรอนะ
ลองไหม
ขอจิ้มขาหมูชิ้นหนึ่งครับชิ้นหนึ่ง ร้านเนี้ยจะบอกว่าเอาจริงผมเป็นรู้สึกว่าแม่เขาตกแต่งเขาจัดไฟโดยแบบวิศวกรรมด้านแสงรู้สึกว่าเขาจัดอาหารแล้วน่ากินมาก
มี lighting design
lighting แบบอาหารคือแบบเข้ามาแล้วแบบสะพรึงให้เราน่ากินอ่ะแล้วอาหารแม่ก็ทำน่ากินด้วย อร่อย
เอาอีก
ไอ้ผมเอากลับบ้านครับเนื้อล้วนไม่เอาหนัง50จริงๆผมชนะแล้วนะแต่ว่าอันนี้แบบแวะเฉยเพราะว่าซื้อกลับบ้านถือว่ายังไม่ได้
อ๋อนี่คือยอมไม่เอาด้วยง่ายไป
ไม่เอามันง่ายไปแต่ร้านนี้เท่าที่ชิมมานะ อร่อยหลายอย่างนะ ข้าวแกงไทยเดิมแม่ชื่ออะไรครับแม่หมูฮะแม่หมูฮะ search ได้มากินอร่อย นี่มาชิมกันอันนี้คือ20 บาทจริงเหรอเนี่ย เฮ้ยเขาใจดีมากเลยอ่ะเอาจริงนะอันนี้ผมค้นพบอาหาร20 บาทที่แทบจะเป็น number one ที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะตั้งแต่เคยเดินทางมาแล้ว30ก็ไม่เอานะเอา20 บาท ลูกชิ้นอร่อยนะแล้วประเด็นคือเส้นอ่ะขนาดคลุกไว้แล้ววางไว้ในถาดนะเหนียวนุ่มแต่ไม่ติดกันนะแจ่มนะแจ่มนะนี้ เอางี้ ร้านนี้นะ 2 in 1 เลยชวนใครมายังไงก็คุ้มทั้งเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยกับข้าวแกงเลือกทางไหนได้หมดมีที่นั่งมีน้ำอีกก็คือครบวงจร ไม่ไหวจริงๆอันนี้ต้องให้คือร้านเขาน่ารักมากแบบให้เยอะอร่อยนี่แค่นั้น
แจกเลยอย่างรวดเร็ว
แจกเลยไม่ไหวชนะใจ อ่ะยังไปไม่ถึงไหนแล้วไอ้เนี่ยให้ดูไฟเขียวนั่นคือจุดเปิดรายการ ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดู
ซอยเดียว
งงคุยเพลิน ฝากไว้ก่อนได้ไหมฮะเดี๋ยวกลับมาเอาได้ครับขอบคุณครับไป เดี๋ยวกลับมา ของหวานอันนี้อะไรเฮงเฮงอีอันนี้สายหวานเนาะจริงๆเส้นเนี้ยของหวานก็เยอะมากคือข้าวก็เยอะหวานก็เยอะแล้วแบบขนมปังปิ้งขนมแข็งใสอะไรคือเต็มไปหมดเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยดูแบบเฮ้ยโจ๊กโบราณเฮ้ยนี่ได้เนี่ยเขาเป็น recommend ด้วยเนี่ยร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่โจ๊กเจ๊เกียงโจ๊กกองปราบอันนี้คือโจ๊กกองปราบเนี่ยคือเป็นชื่อดังอยู่ละชื่อดังคือทุกคนหลายคนคงเคยมากินนะเอ้ยเอาไหมสักหน่อยไหมก๋วยจั๊บก็น่าแต่60งั้นได้เมนูเดียวก็คือโจ๊กโบราณ อ่ะมาละของ50 บาทในร้านเจ๊เกียงโจ๊กกองปราบคือร้านเขามีหลากหลายมากนะคือผมเล่าไม่หมดแต่ว่ามีให้เลือกเยอะมากอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยกะเพราหมูสับไอ้ไก่สับกะเพราไก่สับอันเนี้ย50 บาทโจ๊กโบราณนี่ก็50 บาทกุยช่ายก็50 บาทแต่อันนี้เขา recommend มาเป็นข้าวผัดกานาชายไม่ใช่กานาโชนะกานาชาย
55
55แต่ว่าเขา recommend มาก็เลยเขาก็เลยทำมาให้แต่ว่าเรามาชิมทีละอย่างก่อนเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนที่ผมเลือกอย่างแรกคือโจ๊ก
ร้อนก่อนสิ
ตวงตวงตวง
ร้อน ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอันเนี้ยใช้ช้อนก่อน
คือชอบมากเห็นด้านขวาเนี่ยคือเขารู้ใจคนกินโจ๊กอ่ะคือบางคนแบบมันใส่ขิงไง นี่อันนี้ช้อนใหม่นะเปิบก็ตักได้เลยใครชอบขิงนี่คือตัวโจ๊กโบราณเนี่ยเขาประกอบด้วยถ้าวิเคราะห์ปาท่องโก๋ป่น
เอ้ย crumble
crumble เหรอ feel crumble ผมว่าเนื้อโจ๊กร้านเนี้ยเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์แบบคือมันจะมีความเป็นแบบเป็นเม็ดอยู่
แต่ไม่แน่นมาก
ไม่แน่นมันจะแบบไม่ได้รู้สึกแบบแต่ละคำมันไม่ได้แน่นส่วนเนี้ยพอมารวมกับหมูใช่ไหมหมูมันแบบมีความเค็มเว้ยเค็มแบบในหมูในขนมโตเกียวอ่ะ
อ่า
รสนี้เลยแล้วก็มารวมกับโจ๊กที่แบบไอ้ปาท่องโก๋ทุบนี่มันอร่อยนะ เฮ้ยอันนี้แบบ ได้ว่ะเฮ้ยอันนี้เขาเติมได้ไม่อั้นเหรอครับไม่อั้นเลยฮะ โห เอ๊ะเอาถุงพลาสติกมาแล้ว
แต่ว่าลูกค้าบางท่านอย่างเงี้ยเขาก็มีนะสั่งโจ๊กเปล่าแล้วก็หมดถังเลยก็มี แต่พี่ไม่ต้องเลียนแบบนะ
นี่คือ
สั่งโจ๊กเปล่า
โจ๊กเปล่าแล้วบางคนก็ซัดนี่เลยครับล้วนเขาน่ารักมากคือเขามีหมี่กรอบให้แบบไม่ต้องมานั่งแบบขอหมี่กรอบเยอะๆอะไรอย่างงี้ปรับ โอ้
มิติเยอะดีนะโจ๊กเขา
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะอ่ะคุกขอแบบรวมๆโอ้โหนี่เนี่ยมันใช่แล้วผมพยายามนึกอยู่ว่า feel โจ๊กนี่มันต้องเป็นยังไงมันต้องอย่างนี้ ขาดไข่ ว่าแล้ว
หาใคร
ขอไข่ฟองหนึ่งได้ไหมครับ
อันนี้เกินแล้วนะ
อันนี้เกินถ้ามีไข่เกินแล้วนี่ไข่มาแล้ว มันใช่
แบบมีคนเขาขาย
อ่ะอันเนี้ยก็ว่ากว่าจะใช่
เหมือนเลยยังอันนี้เหมือนแล้ว
เหมือนแล้ว หนูอันนี้แนะนำเลยแล้วมันเป็น feel ที่ไม่เหมือนโจ๊กทั่วไปด้วย โจ๊กโบราณ
แล้วมึงนึกสัมผัสนี้นะแล้วกินตอนตี 2ตี 3
อืม
ร้านเขาเปิด 24
พอเขาเปิด24
อ๋อร้านเปิด24เหรอ
เออ
ร้านเปิด24ชั่วโมงแล้วเหรอว่าไม่ว่าคุณจะรู้สึกแอขนาดไหน นี่คือเพื่อนพึ่งพายามยากอ่ะส่งต่อฮะ อันนี้อร่อยมาก perfect อันนี้กะเพราไก่สับอันนี้เป็นดูเป็นอาหารธรรมดาแต่ว่าเราชิมแล้วเราจะรู้ว่า
หน้าตาคลีนดีนะ
ผมรู้สึกว่าเขาผัดแบบไม่มันอ่ะผมชอบเลย อร่อยมาก คือไก่อย่างนุ่มแล้วแบบเขามีความแซ่บอ่ะแต่ว่าไก่ดูแบบคลีนมาก อันนี้อร่อยเลยใครอยากกินกะเพราแล้วมาโซนเนี่ยนะอันนี้อร่อยนะโทษนะครับกะเพราไก่สับนี่ผัดใช้น้ำมันน้อยใช่ไหมฮะ
ใส่น้ำมันไม่เยอะครับ แล้วก็น้ำมันที่พี่ทานอยู่เป็นน้ำมันสัตว์ฉะนั้นไม่ต้องกลัวแบบแฟตที่ไม่ดีด้วย
แล้วผมสามารถออเดอร์แบบผัดน้ำได้ไหม
ได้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 เลย
นี่ใครเราเจอทางออกแล้ว
ขอข้าว100 กรัมก็ได้สำหรับถ้าเกิดพี่นับแคล
อ้าวแน่ งั้นผมสั่งเลย
น้ำก็ไม่มีน้ำตาลส่วนใหญ่เด็กๆก็จะเป็นลูกค้าที่ออกกำลังกายคุมอาหารอะไรเงี้ยเขาจะมาทานกัน
งั้นผมสั่งกะเพราไก่สับ100ได้ไหมฮะ
ได้
ผัดน้ำนะฮะกลับบ้าน
ได้ได้
ครับ
โอเคครับ
อันนี้
กุยช่ายหน่อยกุยช่ายอยากรู้รีบชิมแล้วรีบเอาออกมา
นะ กุยช่าย อันนี้50 บาทคือตอนแรก50 บาทกุยช่ายนี่เยอะนะ
เยอะเยอะมาก
อันนี้เขาเรียกว่ากุยช่ายป่ะหรือมันเรียกขนมถัง
ก็กุยช่ายทอด
กุยช่ายทอด ถูกต้อง
แสดงว่าอร่อยจริง
ไม่รู้พูดอะไรเลยอ่ะมันแบบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มแต่ไม่เหนียวเกิน
ให้เด็กตลาดภูไหมเด็กตลาดภู
ลองตลาดภูเพราะว่ากุยช่ายตลาดภูดังมาก อร่อย ของดีเลยเนี่ย
อร่อย
แต่มันขอเติมโปรตีนหน่อย โทษ
ตลาดปิดเหรอ
ตั้งปลุกไว้ตลอด 4:30 ไงตลาดหุ้นไทยปิดมันผมจะตั้งไว้เพื่อดูราคาช่วงปิดว่ามีตัวไหนแบบน่าเข้าหรือว่าน่าขาย
พี่มาพูดอะไรอ่ะไหนพี่บอกว่าก่อนหน้านี้การลงทุนไม่ยากไง
เอ้ามันคนละอย่างกันอันนี้เนี่ยนะพี่ต้องคอยมานั่งดูนั่งคิดนั่งตัดสินใจเองแต่อันนั้นเนี่ยนะพอร์ตของจิตตาเวลเขาเหมือนเป็นพอร์ตสูตรสำเร็จที่คิดแล้วก็จัดการมาให้เราทุกอย่างแล้วอย่าง Global ETF ที่พี่ลงเนี่ยหลักการที่เขาใช้เนี่ยเขาได้รับรางวัลการันตีระดับโลกเลยนะเขาเหมือนช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตเราละ
เอออันนี้หนูว่าหนูไหวขึ้นมาหน่อยงั้นเดี๋ยวหนูไปลงทุนบ้าง
พี่บอกแล้วไงพี่สนใจจริงๆใช่ไหมจะลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองด้วยนี่ถ้าสนใจเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ยากเลยไปที่นี่ หรือว่าจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่เขาคอยแนะนำเรื่องการลงทุนเนี่ยก็ตรงนี้ กินต่อคุยเรื่อง
เออกุ้ยช่ายอ่ะเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้วไม่ใช่เสร็จแล้ว มาถึงพระเอกที่ทางร้านเขาเนี่ย present เลยข้าวผัดกานาชาย คือมันจะเป็นแนวแบบ
ผักดอง
ข้าวผัดผักดองแต่ว่ากลิ่นดองไม่ชัดนะคือเชื่อว่าจริงๆบางคนเขาก็กินกานาฉ่ายแบบเปล่าๆใช่ป่ะ
อ่า
แต่พอมาผัดกับข้าวอ่ะแล้วผมว่ามันพอดีผมเป็นคนไม่ชอบกินกานาฉ่ายก่อนเพราะว่าผมไม่ชอบอะไรดองๆ
อ่า
ยิ่งแบบป๊าเนี่ยชอบมากตักแบบซัดเลยแต่ว่าพอมาอยู่กับข้าวแล้วโอเค อร่อยกว่าข้าวเปล่าอ่ะ <laughs> มันเหมือนเป็นข้าวผัดที่มีรสอ่อนๆคืออันนี้เอาไปกินกับพวกแบบกับได้หมดเลย
อ่า สมมติเป็นมังสวิรัติกินนี่กับไข่ดาว
อยู่มีโปรตีนด้วยใครชอบกินกะนาฉ่ายก็มาลองดูนี่โทษนะครับมีติ๊กเกอร์อยากแปะฮะ50 บาทอิ่มท้องได้ไหมฮะของรายการแปะตรงไหนดี
ได้เลยครับแปะให้ จริงๆแปะตรงป้ายเลยก็ได้นะ
จริงเหรอ
ได้อันนี้เป็นสติกเกอร์แรกเลยนะ พี่แปะตรงนี้ได้เลยเด่นๆเลยได้
โอ้โห นี่ถ้าเตรียมนะฮะนี่
อย่าให้เปรี้ยวนะฮะ
อันนี้ต้องปานี่เลยปานี่
อยากให้เปรี้ยวนะครับ
อันนี้ป้ายใหม่ด้วยป่ะครับ
ป้ายใหม่เลยครับพี่มาคนเจ้าแรกเลย
ป้ายใหม่ โอเค เขียนยันก่อน
เจิมไม่เยอะนะครับเจิมเยอะๆเลยนะครับ
รวย นี่เจิม อ่ะดูทรงแล้ววันนี้จบยากบอกเลยร้านแรกนี่คือแน่นแล้วนะเนี่ยอันนี้คือภาพตอนเย็นนะคืออยากให้ลืมช่วงเย็นไปเลยเพราะกลางคืนเนี่ยจะโหดมากอย่างร้านเนี้ยก็จะคนเยอะเป็นหมูกระทะ หมูกระทะสุกี้ ร้านนี้ก็อร่อยแล้วก็ราดหน้าเนี้ย ผมชอบกินมากอร่อยมาก เฮ้ยไหนๆก็ไหนขอซื้อ เอาราดหน้าหมูครับเส้นใหญ่กับแล้วก็เพิ่มหมี่กรอบไปนะครับ ไม่เอากลับบ้านแยกๆดีกว่าครับแล้วก็มีผัดซีอิ๊วด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ผัดซีอิ๊วเนื้อ ราดหน้าจานเท่าไหร่นะฮะถ้ากินที่ร้าน
แนะนำ50 บาทชิ้นใหญ่ชิ้นหมี่
เอ้าราดหน้าหมู50 บาท นี่มาดูร้านนี้อร่อยก็คืออยู่ติดๆกันหมดเลยอ่ะอันนี้เห็นอยู่แล้วร้านนี้ขายดีมากแล้วก็ผัดซีอิ๊วหมูก็50 บาทใช่ไหมครับ
ผัดซีอิ๊วหมู55ครับ
อ๋อราดหน้าได้นะราดหน้า50 บาทนี่ ดู ขอบคุณครับ
ค่ะ
ร้านเนี้ย ในเหลาการันตีเลยว่าอร่อยจริงเพราะว่าผมกินประจำแบบ
ซึ่งสาขานี้เลยที่
สาขานี้เลยใช่ที่เด็ดที่เด็ดโอเคเดี๋ยวนะคือตอนนี้มันก็เป็นโซนร้านอาหารติดกันไปแต่ว่านึกออกว่าถ้าเลยไปหน่อยเนี่ยคือมันจะมีโรงพยาบาลเปาโล
ไก่
ตรงนั้นน่ะเขาก็น่าจะมีพวกโซนแบบเราไปตามหา40กันได้เพราะว่า
อ๋อกะว่าโรงพยาบาลต้องมีแบบของที่แบบพยาบาลเขากินกัน
แบบ ขายพยาบาลขายแบบญาติคนไข้
อ่านี่มีแฟนเป็นหมอแล้วมีความรู้เรื่องนี้ด้วย
แน่นแน่นแน่นเพราะว่าหมอเขาชอบกินอะไรแบบเนี้ย จิ้มจิ้ม40ไปไปไปเดี๋ยวไปเลย นี่ถึงละ โรงพยาบาลนี่เขามีรถเข็นนี่ไง นี่เฮ้ยนี่ไง ป้าส้มป้าสมสวัสดีครับ ขนมจีนน้ำยาน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำเงี้ยวน้ำพริกเขียวหวานไตปลาชุดละ40หมดเลยใช่ไหมฮะ40ใช่ไหมครับ
40ใส่ถ้วยค่ะ
ใส่ถ้วยกินเลยกินเลยอ๋อ
อ๋อถ้าเป็นถุง50
ถ้าเป็นถุงอย่างนี้50
ค่ะเนี่ยเป็นชุดอย่างเงี้ย50ค่ะ
น้ำยาอะไร signature หมดฮะ signature
มีเขียวหวานกับน้ำเงี้ยวหมดไวที่สุด
ในฐานะที่ผมทำเขียวหวานมาแล้วผมขอชิมขนมจีนแกงเขียวหวานแม่หน่อยฮะ เพราะว่าตอนนี้จากที่คนที่ไม่ค่อยกินแกงเขียวหวานผมรู้แล้วว่าแกงเขียวหวานทำยังไงผมจะวิเคราะห์ถูกว่าแม่เขาปรุงอะไรเยอะเป็นพิเศษ
มึงเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบมีดวงมีบุญญาธิการอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบแดดก็ไม่ออกวันที่มึงถ่าย
ใช่
แล้วเมื่อกี้มึงยืนพูดอยู่ตรงเนี้ย พอมึงก้าวขาไปสั่งขนมจีนอะนกขี้
เอาเหรอ โอ้ย จริงเหรอ
ใช่
เอาจริงนะคนเรามันไม่เข้าข้างขนาดนั้นหรอก แม่มีลูกค้าโดนบ่อยไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แม่ผมไม่รู้เหมือนกันเอ้ยนี่คิวมาดูเอ้มาดูให้เส้น
ธรรมดาจอดอยู่ตรงโน้น วันนี้ว่างก็เลยมาจอดตรงนี้
อ๋อที่มันว่าง
ค่ะตรงนี้ที่ว่างอะค่ะ
แม่ชื่อสมใช่ไหมฮะ
ชื่อสมเกียรตินะคะ
ชื่อจริงชื่อสมเกียรติอะครับ
จ้ะ
อ่ะมาอันนี้คือเยอะมากนะ40 บาท โอ้โหคือไก่แบบเน้นๆนี่
ถั่ว ลองชิม
ป้าครับอันนี้
ไม่มีหมูเลยค่ะเงี้ยวไก่
เลือดหมูหรือเลือดไก่ น้ำเงี้ยวไก่แม่เคยเห็นแกงเขียวหวานไก่ใส่เลือดหมูไหม
ไม่เคยทำอ่ะ
ผมทำที่แรก
อร่อยเหรอคะ เรื่องจริงเหรอ
จริงเพราะว่าซื้อผิด <laughs> ใครจะไปรู้แม่ <laughs> เอางี้ผมไม่รู้จะรีวิวยังไงอร่อยกว่าที่ผมกับพี่ปิ๊นทำที่ผมกับพี่ปิ๊นทำ <laughs> อร่อยแบบอร่อยคือเส้นแบบกำลังดีอาจจะเป็นเพราะว่าเส้นน่ะเหมือนของพี่ปิ๊นไก่เขาแบบชิ้นแบบกำลังดี
เนื้อไก่เป็นชิ้นเลย
เป็นชิ้นเยอะมากนี่คือฟักปะ ใส่ฟักปะ
ฝาก
ฟัก
โอ้ย40 บาทได้ไก่ชิ้นแบบนี้คือคุ้มนะ
ลงตัวคือไม่เผ็ดไปแต่มีออกไปทางแซ่บๆหน่อยแล้วจะบอกว่า ขนมจีนแกงเขียวหวานนะใส่เลือดไก่อร่อยกว่าเลือดหมูเพราะผมเคยลองใส่เลือดหมูแล้ว
อย่าไปเข้าใจผิด
เข้าใจผิดกันใช่ใช่เวลาซื้อก็ซื้อเลือดไก่มันจะเข้ากว่าพี่พินกินอะไรเนี่ยอันนี้
ขนมจีนน้ำพริก
อันนี้คือเป็นของโปรดพี่เหรอ
ถ้ามันเดี๋ยวนี้มันหากินยากก็ถ้าเจอก็จะกิน
ทำไมมันหากินยากอ่ะไม่ค่อยทำคนไม่ค่อยทำ
ส่วนใหญ่เขาก็แกงป่าแกงกะทิ แต่น้ำพริกนี่ไม่ค่อยคือ สมัยที่ยังกินเผ็ดมากไม่ได้ น้ำแกงขนมจีนมันก็จะเผ็ดใช่ไหมแล้วถ้าร้านไหนเขามีน้ำพริกอ่ะน้ำพริกถั่วเนี่ยก็จะเอาผสมกับน้ำยาขนมจีนมันก็จะหวาน มันก็จะมีถั่วเด็กมันก็จะชอบกิน
ให้ด้วยคนละลูก
อุ้ยไม่เอามาเก็บไว้ขายเก็บไว้ขายนะ
กินมา4 ร้านแล้วเนี่ย
มาเก็บไว้ขายเลยครับ
แต่ว่าแบบตั้งใจเดินมากิน
ผมซื้อนี่ผมซื้อกล้วยเท่าไหร่ครับ
เอาด้วยแค่40 บาทพอค่ะ
อย่าบอกนะว่าแม่ปลูกกล้วยเอง
ทางเข้าบ้านเช่าอะค่ะแล้วเขาก็ปลูกที่ว่าไม่ให้เสียภาษีที่ดินแพงๆ
อ๋อ
สมขาย
ที่เขาชอบแบบทำสวนเพื่อแบบ
ทำสวนในที่ดินเปล่า
ใช่ที่ว่าเป็นที่ดินเปล่า
แต่เขาก็ไม่มาทำอะไร
เปล่าแล้วก็นี่จะเสียภาษีแพงเขาก็เลยเอากล้วยมาปลูกกันเต็มเลย
เราผ่าน
แล้วเขาก็ฝากยายสมขาย
อ๋อ
20ยายสมขายได้100ก็ได้20 บาท
ชอบ
แต่ถ้ายายสมไปตัดของเขามาไม่บอกเขาอ่ะ
แม่ผมขอแปะติ๊กเกอร์เนี่ยไหม40 บาทอิ่มท้อง มันบังชื่อร้านนะสิ
อ๋อตรงที่ว่า50ก็ได้นะคะนี่ค่ะ ตรงป้ายตรงที่ว่า50
ตรงนี้ไหมตรงนี้โอเคโอเคขออนุญาตนะฮะ
จ้า
โอเค
ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆหน้าโรงพยาบาลเนี่ยปกติมันจะแน่นกว่านี้แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาแบบมันต้องทำการเนอะ โรงพยาบาลจะคนเยอะช่วงกลางวันไงรถเข็นมันจะเยอะเต็มกว่านี้
จบแล้วเหรอ30ก็ไม่หาแล้วงั้น
จริงๆมันมีร้านนี่ไง ข้าวแกงไง
ตอนนั้นก็ได้แล้ว
ได้แล้ว20ก็ได้แล้ว
แต่แถวเนี้ยกูเคยเห็นในเน็ตมันมีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
29 บาท
ทำจริงข้าวมันไก่29 บาท เฮ้ยเจอแล้วนี่วัชระข้าวมันไก่ข้าวมันไก่29 บาท
เลขใหญ่มาก
กลัวคนไม่รู้นิดเดียวนิดเดียวไปข้างหน้าไปข้างหน้า นี่ ถึงแล้ว นี่ มีอยู่จริง วัชระข้าวมันไก่ ไปข้ามถนนฝั่งนู้น ร้านตามสั่งเปิดใหม่เร็วๆนี้ ผมจะรอ
เพราะว่า เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แป๊บเดียว นี่ไป เจอแล้วเมนูวัชระข้าวมันไก่จริงสวัสดีครับ เอาข้าวมันไก่29ครับ ทานนี่ ผมเอาเนื้อล้วนไม่เอาหนังได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นะโอเคครับ นี่คือข้าวมันไก่ต้ม29 บาท เฮ้ย
ข้าวกองอยู่แล้ววะ
ข้าวกองอันนี้ คือไม่ตบนะฮะไม่มีตบนะฮะ
หนา
หนาเลยแล้วเลือดคือมาอันนี้เลือดไก่หรือเลือดหมู
เลือดไก่
แตงกวาน้ำจิ้มซุปตึบลองเลย ไก่นี่คือตัดสินหยุดตัดสินที่ราคาเลยนะคือไก่นี่ต้มมาอย่างดีแล้วนุ่มมากร้านนี้เป็นเมนูลดน้ำหนักได้เลยนะคือถ้าใครกินไก่ต้มลอกหนังนะมาซื้อแบบเน้นๆน่ะเขาไม่ขายแน่เลย แล้วมาชิมน้ำซุปก่อน
ขายไก่สับครับพี่ ไก่ ไม่มีแต่ข้าวมันไก่
เขาไม่ขายแยกก็คือถ้าใครจะกินไก่เปล่าๆนะก็มาซื้อเนี่ยแหละแล้วให้เขาแยกไก่แล้วเราขายข้าวมันหน้าร้านข้าวมันไก่ น้ำซุปก็อร่อย เป๊ะอะ เป๊ะผมพูดได้ว่าเป๊ะ พี่ปิ๊นอากินเลือดในฐานะที่พี่เป็นเทพเลือดอันนี้เป็นเลือดไก่นะฮะ
กินไก่หมดแล้วมันเอาเลือดมาให้เรารีวิว
เหลือเลือดกับแตงกวาไหมพี่
เลือดจะเป็นเหมือนข้าวมันไก่เด็กอะแบบเลือดนิ่มๆกินง่ายๆ
อ๋อคือไม่ได้แบบแข็งเป็นก้อน
ไม่ได้เด้งอะไรมากก็คือนิ่มๆลื่นๆแต่ก็อร่อย
เพราะมันมาเป็นแผ่นบางเนาะ
แตงกวาโอเคแตงกวาดี
แตงกวาดีเหรอ
หาที่อื่นไม่ได้
อ่ะจบอันนี้ไปเพราะผมกินไก่หมดนะกิ๊กเดี๋ยวกิ๊กเหมาข้าวนะอันนี้ไม่ได้เสียดายกิ๊กเหมาข้าว
แต่ว่าอยากลองอันนี้ใช่ไหม
แต่อันนี้คือเอามาลองจริงๆเพราะว่าอันนี้39 บาทแต่อยากลองให้ทุกคนเห็นคือ4 ชิ้นเท่ากันแต่ว่า ด้วยความที่มันมีแป้งด้วยมันจะใหญ่กว่า
ไม่มีความแห้งเลยนะไก่เขา
คือลุกอะดูไม่แห้ง อันเนี้ย ข้าวมันไก่ทอดนะเป็นสไตล์แบบให้นึกว่าเนื้อไก่อ่ะมันแยกจากชั้นแป้งมันจะไม่ได้แบบบางร้านเขาจะแบบเหมือนรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะแบบมี layer ไก่และ หุ้มด้วยแป้งแยกจากกันแป้งเขาแบบมีความแบบเป็นแผ่นๆยาวๆโทษนะครับมีสาขาอื่นไหมฮะ
มีที่ภาวนาอีกที่หนึ่ง
อ๋อมี2สาขาใช่ไหมครับ
ไม่ไกลกัน
ไม่ไกลคุ้มมากเลย29 บาทให้ตายเหอะเจออะไรวะเนี่ยวันนี้ยังไงก็ใครสายแบบวันนี้สิ้นเดือนละหรือแบบวันนี้ฉันอยากประหยัดมุ่งมาที่ร้านนี้วัชระข้าวมันไก่ นี่ โอเค นี่ร้านนี้อร่อยจริง29อย่างคุ้ม อ่ะคือจบไปแล้วสำหรับ50 40 30โชคชัย4บอกเลยว่าอันนี้คือวันนี้ทีมมีแค่1 2 3 4 5 6มีแค่7กระเพาะคือกินได้เท่านี้จริงๆแล้วแบบที่ซื้อกลับบ้านนี่ เยอะมากนะคือหนักมากอันนี้แบบสงสารกิ๊กเลยบอกเลยว่าความเจริญด้านอาหารของโชคชัย4เนี่ยใครอยู่แถวนี้คือน่าอิจฉาอาหารเขาแน่นมากยิ่งแบบเป็นแนวสตรีทฟู้ดนะข้าวหวานเนี่ยครบครันมากยังมีแกงที่ฝากไว้อีกนะเนี่ยบอกเลยว่าคนโชคอยู่คนโชคชัย4โชคดีมากแต่ถ้าใครแวะมาแถวเนี้ยก็มาตามล่าตามพิกัดของผมได้เลยหรือว่าร้านอื่นมีให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วจะบอกว่าโซนเนี้ยค่าเฉลี่ยอาหารคือราคาดีมากเดินผ่านมาเนี่ยนะร้านที่ไม่ได้ถ่ายมาเนี่ยก็มี50เยอะมี40เยอะอีกรับรองว่าแบบอิ่มกลับบ้านแบบราคาประหยัดแน่นอนผมบอกเลยว่านี่ไปมาหลายย่านแล้วโชคชัย4นี่ขึ้นหิ้งเลยว่าเป็นย่านที่คุ้มค่าแล้วก็ราคาประหยัดแล้วของกินอร่อยด้วยนั่นแหละอ่ะอยากให้ผมกับทีมนะครับไปย่านไหนอีกเนี่ยก็บอกสำหรับ50 40 30ในย่านหน้าแนะนำกันมาได้นะฮะแต่วันนี้บอกเลยว่าฟินมาก โอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า